สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันในวันสิ้นเดือนนะครับพี่น้องสิ้นเดือนซะแล้ว สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ถึงคิวร่องฝนขยับเลื่อนลงมาโปรยปลายในพื้นที่ที่ฝนไม่ค่อยตกบ้างแล้วนะครับในหลายเดือนที่ผ่านมานะฮะพี่น้อง และคาดว่าน่าจะอยู่ลินๆได้อีกหลายวันนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในช่วงท้ายกันนะครับ และจากภาพที่เราเห็นนะเป็นโมเดลปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่ หนึ่งถึงหก กันยายน ผมใคร่ขอเน้นอยากให้ทุกท่านสังเกตโมเดลคาดหมายฝนระยะกลางเนี่ยฮะถ้าใครดูคลิปบ่อยๆจะรู้ จะรู้ทันทีหรือสังเกตได้ทันทีว่าปริมาณฝนคาดการณ์นะฮะ มันมักจะมีแนวโน้มเบาบางลดลงกว่าคาดหมายในวันแรกๆนะครับพี่น้อง ยิ่งระยะไกลๆยิ่งไม่ตรงเลยฮะแล้วก็ไม่เชื่อไม่ค่อยได้นะฮะมักจะออกไปในทางลดลงกว่าเดิมนะฮะก็ยกตัวอย่างอย่างวันที่หนึ่งวันนี้ที่แสดงในโมเดลกับ กับเมื่อวานนี้ฮะมันวันนี้อย่างเมื่อวานอีกอย่างนะฮะไม่เชื่อลองกดคลิปย้อนไปดูสิครับอย่างเมื่อวานนี้ฮะผมถึงบอกกับพี่น้องทุกครั้งไงครับว่าเชื่อได้ไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแนวสื่อประเภทหยิบโมเดลระยะไกลแล้วมาทำเป็นเรื่องใหญ่ให้ตื่นเต้นนี่ก็อาจจะมีผลในการวางแผนผิดพลาดได้นะครับพี่น้อง ก็ดูแล้วก็ไตร่ตรองด้วยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลให้เราต้องมานั่งส่องวิเคราะห์ทิศทางลมในเส้นทางฝนกันช่วงเช้ามืดหน้างานของทุกวันกันอีกทีนั่นไงครับถึงจะได้เกือบใกล้เคียงไงครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือนั้นใน วันพรุ่งนี้นะฮะวันที่หนึ่งไปฝนก็ยังคงตกกระจายไปเกือบทุกพื้นที่นะฮะ จนถึงวันที่สามนะฮะโดยภาคเหนือบนฝนจะเริ่มเบาบางลดลงนะฮะก่อนในช่วงวันที่สามหรือคืนวันที่สองแล้วเห็นไหมครับเหลือบริเวณภาคเหนือล่างยังตกต่อเนื่องแล้วก็ลดลงทั้งภาคในวันที่สี่ และวันที่ห้าโดยที่ในวันที่ห้าค่ำๆไปนั้นดูเหมือนว่าพี่น้องดูสิครับดูเหมือนว่าฝนจะเริ่มกลับมายกตัวกระจายหนาเม็ดใหม่ฮะเห็นไหมครับ ถัดไปในพื้นที่ของภาคภาคอีสานนั้นนะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะวันที่หนึ่งฝนจะเริ่มเบาบางลดลงในพื้นที่อีสานตอนบนก่อนแล้วก็ไล่มาในอีสานด้านคมขวานหรือตะวันออกนะฮะ จนถึงอีสานตอนกลางในวันที่สาม แล้วก็ลดลงไปทั้งหมดนะฮะในวันที่สี่ถึงห้านะฮะ และแต่พอตกค่ำวันที่ห้าไปจนถึงวันที่หกครับพี่น้องเห็นไหมครับฝนก็นั้นก็จะเริ่มกลับมาตกใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นการตกน่าจะเป็นกระแสอากาศด้านตะวันออกดันเข้ามาทางพื้นที่อีสานบนนะฮะด้านคมขวานและอีสานล่างด้วยเห็นไหมครับ จากสาเหตุอะไร ก็ยังไม่ต้องไปสนใจหรอกครับไว้ใกล้ๆค่อยมาดูกันอีกทีนะครับพี่น้อง ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางนะฮะนั้นมีฝนตกได้ตลอดช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากันยายนซึ่งจะลดลงไปในวันที่หกนะฮะ แต่เมื่อเรามาพิจารณาดูดีๆนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าในวันที่หนึ่งและวันที่สองนะฮะภาคกลางด้านตะวันตกนะฮะ ภาคกลางด้านตะวันตกฝนก็ยังตกไม่เต็มพื้นที่นะฮะ แนวตะวันตกนะครับเห็นไหมสีจะออกฟ้าๆเบาบางกว่าเขา แล้วก็มาที่ภาคตะวันออกก็เช่นกันจะเห็นว่าฝนโปรยปลายนะฮะสลับกับระดับปานกลางขึ้นไปถึงหนักทั่วพื้นที่เลยนะฮะ ไปตลอดช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากันยายนแล้วก็จะลดลงในวันที่หก สำหรับภาคใต้นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งคือพรุ่งนี้ไปนะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ห้าเนี่ยจากลมบนพัดยกประสานสามัคคีกับลมมรสุมกำลังแรงนะจะทำให้พื้นที่ภาคใต้นั้นมีฝนเพิ่มขึ้น เกือบทั้งภาคนะฮะแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะฮะโดยเฉพาะโดยเฉพาะพื้นที่ประจวบชุมพรระนองสุราษฎร์เนี่ยครับจากนั้นวันที่หกฝนก็จะลดลงไปก็มาดูกันอีกทีว่าหนักจริงหรือไม่นะฮะ โดยลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้จากภาพนะฮะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมทุกภาคของไทยนะฮะ ซึ่งทุกท่านจะเห็นว่าในวันนี้ลมมรสุมพัดผ่านทางตอนบนในภาคเหนือกลางอีสานตะวันออก ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะโดยทางลมนั้นยกสาดเข้าหาร่องมรสุมซึ่งวันนี้พาดผ่านเหนือและอีสานตามเส้นคู่นะฮะ ขยับลงมาเหนือล่างและอีสานกลางเห็นไหมครับตามเส้นคู่นะฮะโดย ลมมรสุมที่พัดผ่านภาคใต้นั้นพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงซึ่งด้านบนนะฮะพี่น้องดูด้านบนนะฮะทุกท่านจะเห็นแนวลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออีกหนึ่งสายที่เหลือออกจากขอบพายุนะฮะ พัดไหลผ่านแนวความกดอากาศสูงเข้ามาในพื้นที่อีสานบนด้วยนะฮะ ในขณะที่พื้นกระแสลมบนวันนี้ฮะพัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางและแนวการพัดของลมระดับบนทุกท่านก็มองตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้เลยครับ สำหรับลูกศรสีแดงก็แทนการพัดของแนวลมมรสุมหอบความชื้น นั่นเองหรือลมเซาเวส เมื่อกระแสลมถือหางเสือบังคับทิศทางของอากาศเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับในวันนี้นะฮะภาคเหนือและภาคอีสานจะยังคงมีฝนตกกระจายต่อเนื่องนะฮะ ด้วยโดยวันนี้จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่ขยับพาด พาดผ่านแนวต่ำกว่าเดิมคือเมื่อวานนี้จะทำให้วันนี้ฝนไปเน้นตกทางด้านเหนือล่างและอีสานล่างเป็นหลักมากกว่านะครับพี่น้อง อ่ามันก็ตามนั้นแหละฮะพื้นที่ใครใครใกล้กว่าก็ตกมากกว่านะฮะเพราะโอกาสยกตัวของฝน มันก็มีมากกว่าโดยภาคอีสานตอนบนวันนี้ฝนจะลดลงนะฮะเพราะโดนอากาศจมแห้งที่เข้าสิงในพื้นที่นะฮะจากลมสองระดับ นำเข้ามากดหัวการยกตัวของฝนไว้นั่นเองนะฮะ ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นในเกือบทุกพื้นที่นะฮะจากร่องมรสุมและการเหนี่ยวนำของกระแสลมบน พัดบรรจบกันนะครับ สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนได้ต่อเนื่องทรงเดียวกับเมื่อวานนะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้จากลมมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพัดผ่าน โดยเน้นพื้นที่ด้านอันดามันหรือตะวันตกแนวรับลมนั่นเอง โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปนะฮะจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยายนนะครับพี่น้องภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำพูนเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะฮะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ สำหรับภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะฮะวันนี้ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรอบๆนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับพี่น้องวันนี้ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่พื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรพระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนราธิวาสนะครับ ในขณะที่เพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศลาวเนี่ยฮะก็มีฝนฟ้าคะนองเหลือร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่เท่านั้นนะฮะ ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วไซยบุรีจำปาสักและอัตตปือสปลาวสปลาวเพื่อนบ้านนี่ก็โดนเหมือนภาคอีสานบนของไทยนะครับ คลื่นลมในทะเลวันนี้ครับอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสวัสดีครับ